โอ้ตะกร้อครับทายบ่ท่านบางหันนั่นปลาเอาขึ้นแต้มแรกครับเฮ้ย
มันครับมัน
มาแล้วครับอีกแต้มโอ้ใส่สวยๆงามๆครับตีห้าก็กลัวเนาะครับเนาะดงเมยมองเก้าครับเมื่อนี้มาย้ำไม้แน่เพราะว่าแห้วไปครั้งที่แล้วนะครับก็เลยขอย้ำไม้แน่ว่าเมื่อนี้มันสิแห้วคือครั้งที่แล้วบ่นะครับกะเวลาเวลาเก่าออกมาตีสี่ครึ่งนะครับออกมาตีสี่ครึ่งแวะโลตัสหน่อยซื้อของมาเฮ็ดกินกะตอนนี้นะครับเตรียมทุนเตรียมเบ็ดเตรียมเหยื่อช่วงเวลานี้กะกำลังจัดสถานที่หรือว่าจัดเหยื่อจัดหยังตั้งขั้นเบ็ดนะครับมื้อนี้แขกรับเชิญนะครับเอลอด <laughs> ลางานมาตกปลาโดยตรงเลย
ใจรักครับใจรัก
อันนี้เจ้าเก่าคือเก่าครับนาโอนาโอกำลังตั้งทุนมื้อนี้กะสงสัยเหี่ยวไปครั้งที่แล้วนะครับเชฟพลจากเป่าถัง Channel นะครับ <laughs> เอาเชฟพลมาตกปลาอีกแล้วครับมื้อนี้แต่ว่า
ครับแก่มือ
อุตส่าห์ว่าเอาไอ้เชฟพลมาไว้แต่เฮ็ดกับข้าวผมเฮ็ดกับข้าวคือเก่าครับ
เฮ็ดเอาครับของเขาตกปลา
โอ้ตะกร้อครับทายบ่ท่านบางหันนั่นปลาเอาขึ้นแต้มแรกครับเอหลอดเฮ็ดแล้วก้อนหมูเลยมา
ก็สามนิ้วครับสามนิ้ว
ใส่งามๆเลยโอ้ได้มาหนึ่งแต้มครับใส่สวยๆเลยโอ้โหคนเอาขึ้นแล้วใส่งามๆห้าตัวโลสามตัวโลสี่ตัวโลว้าตั้งกล้องไว้ทั้งหลังบักพ่นนี่บ่ใส่สี่หาครับเก็บภาพนำกับบ่ท่านเฮ้ย
มันครับมัน
ขึ้นห้องของข้าห้าซัดซัดมุด
สองโมงกว่า ตอนนี้เก็บของ ใหญ่ไม้ใหม่ครับ เขาก็บอกอยู่ว่าปลาบ่ค่อยเข้า มาลองเบิง ใส่มันก็ใส่งามอยู่ครับแต่ว่า มันห่างโพด ตอนนี้เก็บของครับรอตั้งแต่นพลคนโกครับเชฟพลของเฮาจากเป่าถัง Channel เก็บของสานิดนึง ของก็หน่อยก็มู บรรยากาศ ครึมๆ อึมครึมคนกับบ่หลายท่อมือนั้น มาย่ำไม้ครับ แต่ตอนนี้ก็ไปหาไม้ใหม่พอได้เข้าเที่ยง ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมง มันปลาบ่ได้พ่อเข้าเที่ยงอยู่ ช็อตเด็ดๆมีให้เบิ่งแต่ว่า <laughs> เก็บภาพบ่ทัน เฮ้ยเมื่อยตอนนี้เขามาสวนยางเขา ก็กำลังหาปองเขาเนาะครับ ก็ กำลังให้ นาโอกับนาพ่นไปสำรวจพื้นที่ครับ นี่ละมองเขา หกแน่ แต่ก็บ่ฮู้ว่า สิซ้ำใด มันสิมีหม่องนั่งบ่ ไอ้ตกปลานี่บ่เมื่อยครับแต่ขนของหาไม้นี่เมื่อย <laughs> มือว่างๆวันดีๆนะครับ แต่ว่าลงไม้ผิดชีวิตก็เปลี่ยน ปลาบ่เข้า ออกมาแต่เด็กบ่ทันเขาเขาจองเบิด กะลองเบิ่ง ถึงแล้วครับ ทา ป่ายาง ห่มไผ่นะครับ มองนี่ ผมเคยมาอยู่ แต่ก่อนนี่บ่ได้เก็บภาพไว้เนาะครับ ก็ตอนนี้กำลัง ย่างเบิ่งว่าสิลงหม้องใดดี เอาแบบเหมาะๆเจาะๆรถจอดแล้วก็ พอได้ โชว์ฝีมือเชฟ นะครับ ก็ พอได้ พอได้พอได้ งามอยู่ตัวนี้คนว่างเลยครับแต่ว่าน้ำขึ้นแบบไร มาแถวก่อนน้ำบ่ได้ขึ้นปานนี้นะครับ ก็ลองเบิ่งว่ามัน จะมันพอได้เฮ็ดกับข้าวบ่นะ ลองเบิ่งครับ ของครบอยู่ครับมื้อนี้ ตาก่อน ตอนนี้ก็สิทอดให้มันกรอบๆนะครับทอดให้มันกรอบๆก่อน เพราะว่าปลา กลางหลายนะครับ ตระกูลปลาขาวครับ มาแล้วครับอีกแต้ม โอ้ ใส่สวยๆงามๆครับ ขึ้นอีกแล้วครับ ทิมกระทะ ทิมกระทะมาเบิ่งเพิ่นปลดปลาครับท่านพอดี เป็นโตแรกเลยครับ ที่ท่าน
อันไหนเปื่อย
หือ เปื่อยก็เอาขนมปังตัวใส่ให้มันเหนียวไว้
มันต้องเพิ่มขนมปังเพิ่มอันนี้แล้วเข้าไป
สูตรนาโอครับขนมปังเพิ่มความเหนียว ไปตัวที่สองต่อ กับเขาตอนนี้กำลังทอดอยู่ เอหลอดบอกว่าหิวละเด้ว่าสัน เกือบเที่ยงละ ผมบ่มีหยัง ได้แต้มหนึ่งก็มารีวิวต่อ <laughs> ทุกคลิปนี่มีแต้มเดียวตลอดครับ <laughs>
อุปสรรคของงาไผ่ละ เสียบเสียบ เสียบมาเสียบงาไผ่ออกให้แน่นี่
อันนี้ อันนี้ขอปฏิเสธ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไอ้เชฟพ่นเนาะครับเนาะ เชฟพ่นเอาขึ้นแต่ว่าเก็บภาพบ่ทันย่างมาบ่ทัน ขึ้นอีกแล้วครับแต้มหนึ่งครับขึ้นอีกแล้ว อืออือสวยงาม ใหม่แล้วครับแต้มหนึ่ง นาโอคนเดิมครับ ใส่สวยๆครับ ได้ใส่ยังสิหอดมือแรงไข่ยังวะ ต้มยำครับ ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ข้าวนอต้มยำนะครับ เพื่อให้รสชาติ เพราะว่าเครื่องปรุงเฮา เฮามาป่า เฮามาดง เฮามาแม่น้ำ หมู่นี้ต้องพกไว้นะครับ กะสิแซ่บก็อยู่กับตัวนี้ล่ะครับ บักพริกโรยหน้าแหน่นิดนึง ทุบๆๆ เพื่อความเผ็ดของมัน ได้รสชาตินะครับ ปลาก็ทอดเรียบร้อยครับ ปลาก็ทอดเรียบร้อยนะครับ ก็สิเป็นต้มยำปลาทอดนะครับ ปลาหม้อนี้คันบ่ทอดก่อนนะครับ คันบ่ทอดก่อน ก้างมันหลายมันกินบ่ได้ เราก็ต้องทอดให้กรอบๆ แล้วก็ต้มยำ เฮ็ดคล้ายๆสูตรแปะซะปลาช่อนนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นแค่ต้มยำทั่วไปธรรมดานี่แหละครับ แต่ว่าปลานี่ก็ต้องทอด ไม้ใหม่มีเถียงหน้าหน่อย ให้หลบห่มครับ ตอนนี้ฝนตกอีกแล้วครับท่าน สงสัยมากครับเชฟพ่นครับ เชฟพ่นห่อน ตกสุหมายอรดครับ เวลาเก่าเวลาเดิมบ่ายโมงตลอด กินข้าวอิ่มแล้วฝนตกปั๊บโหลด ฟ้าฝนเป็นใจอยากให้นอนคัก